เอาละครับพอดีแบบผมลืมนะ เออ ไอ้เหี้ย ก็คือว่า ไอ ดี ผมนะน่าจะเล่นไม่ทันนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะ คือวันเสาร์นะมันเล่นไม่ทันแน่นอนนะ อาจจะเจอกันไว้นิดหน่อยนะ มาเจอกันที่สิบหกนาฬิกาครับ เล่นเกมนี้ไม่รู้ว่าจะเอ้ยไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไรดีนะ เพราะมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับเกมนี้ มีแต่เกลืออย่างเดียวเลย โอ้ยไอ้น้องคนนี้แม่งก็คอมเมนต์ไม่เลิกเลย พี่ขอโทษนะน้องใจเย็น คอมเมนต์มาหลายครั้งแล้ว ตามไม่เลิกเลยน้อง ช่องพี่ไม่ใช่ช่องแจกรหัสนะเว้ย ถ้าแจกก็ต้องแบบว่าโอ้ยมึงเขาหาแมงบ่ กูอัดคลิปอยู่แมงถือขวานกูซะเนาะ ถ้าจะแจกก็แบบครบรอบอะไรดีๆไงงี้เออ แบบ ถูกหวยเนี่ยเออสิ่งสิ่งที่ผมต้องการนะ แจกแน่นอนถ้ามี <laughs> ถ้าถูกหวย คือผมต้องย้ายไปเล่น ไอ ดี อื่นแล้วมันจะเล่นไม่ทันนะครับ ก็คือจะเล่นวันเสาร์ไม่ได้มันเล่นไม่ทันเว้ย แล้วก็ ไอ ดี สองผมก็จะรีบไปฟาร์มไอ้นั่นนะไอ้น้ำยาไหวพริบเออ ผมจะปั้นเอมิเลียเก้าลาวนะดิ <laughs> ผมอาจจะพูดไม่ชัดขออภัย พอดีตอนนี้โคตรลนนะครับ โอ้โหคูณสองเข้าไปแม่งกระทืบป้อมเอเดนแม่งโคตรสุด โชคดีซิบหายเลยที่ได้เอเดนเนี่ย เพราะอะไรเลยหรือคือคือเอเดนไอ้ ภาคแรกเนี่ยแม่งโคตรกากทุกคนคงจะดูนะน่าจะเคยซ้ายมาอยู่เออ โคตรกระลองแก๊งเลยเขาเรียกว่าอันนี้โคตรเทพ แม่งเอ้ยกูไม่มีกันบินมาน้อง อีฮีสกัดยูนิตบิน สกัดยูนิตบินไอ้โอ้โห ไอตัวกระป๋องแม่งเอ้ยมึงจะช่วยเหี้ยอะไรกูได้ปะ ไม่ไหววะ โอ้ยแม่มึง โอ้โห บาวปากกระจง อย่าไปกลัวครับจัดมันเลย ทีมผมควรเอาดีไวเข้าทีมไหมเนาะ ผมก็ไม่รู้นะทุกคนช่วยดูให้หน่อยดิ ผมมีดีไวอยู่แต่ไม่แม็กนะ เออ อาจจะมีเสียงตะกุกตะกักนะครับ ขออภัยกันด้วยนะ พอดีไมค์ผมมันดีเกิน เกมนี้มันก็ไม่มีเหี้ยอะไรมากนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดมากกับเกมเหี้ยนี่เท่าไหร่นะ เพราะมันเกลือครับ เห็นแบบนี้ก็เติมไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย กว่าจะปั้นแต่ละตัวไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> เลือดแทบออกทางท้ายทอยรู้เปล่า แบบนั่นน่ะ เออ เกลือมาก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ก็จะเล่นมาขนาดนี้ เอ้ย ต่อ ไอ ดี นี่ก็ หมดเงินนี่ เออ มันต้องมีเติมบ้าง อันนั้นถ้าจะสู้ไม่ได้นะครับ ต้องเติมเกียร์เติมอะไรนะ เออ เวลาเราสุ่มเราสุ่มเจ็ดครั้ง ถ้าจะสุ่มตัวก็ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้นะครับ แต่อันนี้มันต้องลุ้นนะครับ ไอ้ลุ้นกล่อง กล่องการันตีมันนะ เออ เออ ผมอาจจะพูดไม่เหมือนช่องอื่นนะครับ ก็คือ นั่นแหละ ผมไม่ค่อยมีความรู้กับเกมเฮียนี่เท่าไหร่ เอ้ย LINE Rangers แม่ง เกมกระหล่องแก๊งครับ เกมเด็กน้อยเขาเล่นกันนะครับ รู้ไหมผมเล่นตั้งแต่มไหนนะ ไอ้เฮียเล่นตั้งแต่มสอง ตอนนี้อายุแม่งยี่สิบแล้ว ซัดเข้าไปแล้วครับ แม่งยังเล่นอยู่เลย ผมเล่นตั้งแต่อะไรวะ แขนกลคนแปรธาตุนะครับ เอ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกัน ว่ามันอยู่กิวไหน ผมเล่น เอ้ย ผมเล่นเกมนี้ตอนไหนแล้วจะพาไปดูแล้วกัน แม่งรีบจบถอน บางคนอาจจะเคยเห็น ไอ ดี ผมไปแล้วนะ แล้วก็ยุคโคนันนะครับ ผมก็ทันอยู่นะ โคนันนี่โคตรทันเลยบอก ผมบอกเลยนะ คือเล่นจนเบื่อแล้ว มีหลาย ไอ ดี ด้วย แล้วก็ แต่ก่อนผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไลน์อะไร คือไม่ได้ผูกที่อะไรไว้เลย รหัสแม่งหายหมด แต่ยุคทนายนี่ผมมีเยอะนะ เออ แม่งแต่ก็ขายไปเยอะ <laughs> ราคาดีไง แม่งของจริง โอ้ยบทสนะจักเถือเว้ยลูกพี่ <laughs> เดี๋ยวพาไปทัวร์รหัสนะครับ แบบที่ผมจำได้นะว่าเอาไว้ในกิวไหน กิวผมนะ เฮ้ย เต็มแล้วไม่ต้องมา แล้วผมก็ไม่รับด้วยพวกอะไรวะ ขี้เกียจ กิวผมก็มีแต่คนขี้เกียจเหมือนกันนะก็สั่งแม่มันครับ กิวผมนี่จะเล่นตอนไหนก็ได้ไม่ตีก็เรื่องของมึงครับ เออ S S S หนึ่งสองสาม E ของจริงว่ะ ไม่มีหน้าผมเลยวะ ไอดีนี้ผมแลกกับเพื่อนมานะ เออ นี่ผมทันอยู่นะนี่ เออ ก็พาไปดูอีก ผมเอาไปให้เพื่อนเล่นนะดิ มันได้หายไงรหัส แล้วก็ Q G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  อันนี้เป็นป้าย S นะครับ เห็นไหมวะ นี่ไอ้นี่นะเออเออ แม่งโคตรสุดไอ้เหี้ยดูดิ ผมทำไอ้เบอร์หายไปแล้ว ปิดตำนานนะครับ ของจริง โคตรคิดถึงเลย ก็มีสองรหัสนะครับที่จำได้นะ แบบนั่นแหละ แม่งโคตรนานนะ โอ้ใจเย็นน้อง ตามตื้อไปเลิกเลยเฮ้ย คลิปก็เจ็ดนาทีแล้ววะ